พร้อมนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสามโอเคครับ ขอบคุณครับ
เอาอย่าง
สุดท้ายนะคะฝากแฟนๆที่พี่ไม่พูดไปก่อนเลยหนูจะพูดสุดท้าย
ไม่ได้ แกลงเยอะแกต้องบอกว่าเกมวันนี้เป็นยังไงบ้าง
เอาผมพี่รอเปลี่ยนไงรอ
มามามา
อุ้ยใส่เสื้อแดงปักมาก
เอาสามเลยไหม
มา
คนมา
วันนี้เขาปังแล้วดาวเร็ว
เอาแล้วเดี๋ยวเขานู่นก่อนเขานู่นก่อนเอานะพูดถึงเกมนี้หน่อยครับพี่ที
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องชื่นชมขอนแก่นเพราะว่าทางขอนแก่นก็คือเหนียวมากตีไงก็ไม่ตายค่ะ แล้วก็บางจังหวะแดลลี่อ่ะอ่าเรายังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
โดยเฉพาะอ่ายังของตัวเองก็คือบอลสั้นก็ยังยังลุกไม่เด็ดขาดเท่าไหร่
อืม ครับอ่ะแล้วของพี่ล่ะ
ๆของหนูเหรอคะวันนี้บอลแรกไม่ค่อย เออไม่ค่อยดีค่ะค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐาน แล้วก็จังหวะเข้าตีกับตัวเซตเองวันนี้ก็ยังยังแบบว่าขาดขาดเกินเกินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็ขอนแก่นเล่นเหนียวมากทำให้แบบแต่แต้มที่เราจะชนะจะแบบได้แต้มเนาะคือแบบยากมาก
ครับพูดถึงอีกสองสัปดาห์หน่อยครับพี่อ่าอ่าอ่ะคู่ทั้งคู่เลยก็ได้อ่ะทีละคนไม่เลย
ก็คือ ทุกแมตช์เลยค่ะ เอาเป็นทุกแมตช์ที่เหลือเลยก็คือเราเราตั้งใจทุกแมตช์ทุกแมตช์จริง
ครับ อ้าวโอเครู้ไหม
ๆคือไม่ว่าใครจะมีโอกาสลงสับเปลี่ยนกันลงใช้แผนไหนก็แล้วแต่ก็คือเราจะทำให้เต็มที่ทุก
ครับ
ๆ แต้มด้วยค่ะ
ครับผมอ่าฝากแฟนๆมาเชียร์หน่อยครับพี่หมอโคราช
ค่ะ อาทิตย์หน้านะคะก็อยาก
อีกสองอาทิตย์พี่
เอาอีกสองอาทิตย์นะคะ
ครับ
อ๋อปีใหม่ปี
ไม่เป็นไร
เออ
ใหม่
ไม่ใช
ใช่หยุดปีใหม่ให้พี่ไปพักผ่อนก่อน
่ ค่ะ
ครับ
อีกสองอาทิตย์นะคะ ก็อย่าลืมมาเชียร์พวกเราแล้วก็อ่าทีมไดมอนด์ฟูดด้วยนะคะ พวกเราก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ถ้าว่างๆก็มาเชียร์กันที่สนามเยอะๆนะคะบรรยากาศในสนามจะได้สนุกสนุกค่ะ
ครับ ครับผมว่าอวยพรปีใหม่หน่อยแล้วกันพี่นิดนึงแถมทั้งคู่เลย
ก็สวัสดีปีใหม่ชาววอลเลย์บอลทุกๆคนนะคะ
ครับ
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยตลอดปีค่ะ
ครับ
เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัย กลับมาสู่ภูมิลำเนาอย่างสวัสดิภาพ
ครับ ครับพี่ทิพย์พี่ทิพย์ด้วยพี่ทิพย์
Happy New Year นะคะ
ครับโอเคง่ายมากเลยขอบคุณครับ
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ